สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกอก กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับสำหรับเพื่อนๆ FC ที่ได้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอก ช่วงนี้ภารกิจวิถีชีวิตของป้าถอนก็ยังวุ่นๆอยู่กับเรื่องของการลงแขกเกี่ยวข้าว วิธีการทำมาหากิน ทำบุญ ไปวัด ทำกับข้าว ใส่บาตร ก็วนเวียนกันไปตามวิถีชีวิตของแต่ละคนสำหรับป้าถอนในฐานะยูทูบเบอร์ก็ได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆผ่านคลิปอย่างมากมาย เพื่อให้เพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่สนใจได้ติดตามรับชมคอนเทนต์ต่างๆที่ป้าถอนได้นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆ FC และผู้สนใจ ก็มีบางครั้งครับสำหรับยอดวิวยอดไลค์ขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์สำหรับเพื่อนๆ FC ที่ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกก็ยังคงเป็นกำลังใจกันอย่างเหนียวแน่น ตามสถานะของช่อง ซึ่งก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ บางช่องมีจำนวนผู้ติดตามมากก็จริง แต่การสร้างรายได้ก็น้อยสำหรับช่องป้าถอนบ้านกกอกข้อมูลสถิติก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้สำหรับรายได้ของป้าถอนนั้นจะได้จริงเท่าไหร่ ก็ต้องสอบถามป้าถอนกันเองครับ ในด้านของการประเมินค่าจากช่อง YouTube ช่องป้าถอนบ้านกกอกก็น่าจะมีรายได้อยู่ในช่วงราวๆ 30,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นรายได้ต่อเดือนจากการประเมินค่าของ YouTube ทั้งนี้เป็นการหักค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เราก็ไม่รู้ ขึ้นอยู่กับการเข้าชมคลิป การชมโฆษณา ระยะเวลาในการชมโฆษณา ซึ่งส่งผลให้รายได้สูงหรือต่ำ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ FC ที่จะคอยให้กำลังใจกับป้าถอนบ้านกกอกสำหรับ 12 คลิปนี้ เรามาดูยอดวิวกันครับ ว่าข้อมูลสถิติยอดวิวช่องป้าถอนบ้านกกอกจะเป็นอย่างไร ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก เกี่ยวข้าวยายเด้อ ยอดวิว 2,425 ครั้ง ยอดไลค์ 301 ครั้ง คลิปต่อมา เมนูเที่ยงเที่ยงจ้า ยอดวิว 4,420 ครั้ง ยอดไลค์ 349 ไลค์ คลิปต่อมา ลงแขกจ้า ยอดวิว 2,544 ครั้ง ยอดไลค์ 268 ไลค์ คลิปต่อมา ไปวัดจ้า ยอดวิว 1,959 ครั้ง ยอดไลค์ 249 ไลค์ คลิปต่อมา วิถีชาวบ้านชาวบ้าน ยอดวิว 4,066 ครั้ง ยอดไลค์ 431 ไลค์ คลิปต่อมาด่วนฝนมา ยอดวิว 2,529 ครั้ง ยอดไลค์ 339 ไลค์ คลิปต่อมา มาอีกวันเด้อ ยอดวิว 1,940 ครั้ง ยอดไลค์ 292 ไลค์ คลิปต่อมา สีข้าวกันจ้า ยอดวิว 2,924 ครั้ง ยอดไลค์ 373 ไลค์ คลิปต่อมา ช่วยช่วยกันจ้า ยอดวิว 1,846 ครั้ง ยอดไลค์ 278 ไลค์ คลิปต่อมา บรรยากาศหน้าฝน ยอดวิว 1,116 ครั้ง ยอดไลค์ 199 ไลค์ คลิปต่อมา ถวายผ้าคลุมแม่มุ้ยจ้า ยอดวิว 710 ครั้ง ยอดไลค์ 150 ไลค์ คลิปต่อมา แม่มุ้ยถวายที่วัดภูหลวงอีกจ้า ยอดวิว 849 ครั้ง ยอดไลค์ 174 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันครับ จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอก อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2021 มีจำนวน 36,100 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 9,720,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 3,651 ครั้ง คลิปวิดีโอของป้าถอนขณะนี้มีจำนวน 1,603 คลิป ไม่น้อยเลยนะครับ สำหรับคลิป ที่ป้าถอนได้ทำ มาดูความแตกต่างจาก 7 วันที่ผ่านมา อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2021 ช่วงนั้น จำนวนผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน 36,100 คน และในวันนี้ก็ยังคงสถานะอยู่เช่นเดิม ไม่มีลด อยู่ที่จำนวน 36,100 คน คงเดิม ในส่วนของ จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 21 มีผู้เข้าชมทั้งหมด 9,670,000 ครั้ง และในวันนี้เพิ่มเป็น 9,720,000 ครั้ง ผ่านมา 7 วันมีผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น 50,000 ครั้ง ถือว่าไม่น้อยนะครับ สำหรับ การเข้าชมช่อง YouTube อยู่ในระดับ 50,000 ครั้ง ภายใน 1 สัปดาห์นี่ก็แสดงให้เห็น ถึงส่วนหนึ่ง ซึ่งจะก่อเกิดรายได้ให้กับช่องป้าถอน จำนวน 50,000 ครั้ง จะมีการเข้าชมโฆษณาจนจบ กี่ครั้ง เราก็ไม่รู้แต่การประเมินค่าของช่อง YouTube ก็ได้ประเมินรายได้ของป้าถอน ก็คงจะพออยู่ได้สบายๆครับสำหรับ จำนวนผู้เข้าชมขณะนี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับป้าถอนกันต่อไปครับสำหรับ FC สายป้าถอน ในส่วนเรื่องราวของ ชีวิตป้าถอนบ้านกกอก ในเรื่องอื่นๆนั้น สำหรับเพื่อนๆ FC สนใจเรื่องใด ก็ติดตามรับชมกัน ได้ทางช่องป้าถอน ในส่วนของข้อมูลสถิติ ก็ดูเพื่อ ได้รับรู้ การเจริญเติบโตของช่อง YouTube ช่องป้าถอนว่ามีการเจริญเติบโตมีความก้าวหน้ามากน้อยเพียงใด ก็เป็นกำลังใจให้กับป้าถอนดูโฆษณา ให้จบ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับป้าถอนอีกทางหนึ่ง ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC และผู้ชมทุกท่าน สถานการณ์วิกฤต การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสก็ยังไม่หายไป ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบกับผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณ 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ติดตามชมข้อมูลสถิติช่องป้าถอนกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ